จากการเปิดตัวโหมดบ้านใหม่ในเวอร์ชัน 3.1 เราเชื่อว่าผู้เล่นได้เริ่มสร้างบ้านในฝันของตัวเองกันไปบ้างแล้ว บนเกาะของคุณ ในวิดีโอนี้เราจะพาทุกคนไปทำความเข้าใจเทคนิคที่จำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับการสร้างบ้าน ก่อนอื่นในโหมดบ้าน คุณจะต้องวางพื้นก่อนเริ่มขั้นตอนต่อไป เมื่อวางวัตถุ เกมจะจัดตามทิศทางที่วัตถุหันหน้าไปโดยอัตโนมัติ นอกจากนี้คุณยังสามารถเปลี่ยนทิศทางได้ด้วยฟีเจอร์หมุน สามารถใช้โหมดแก้ไขอิสระ เพื่อเคลื่อนย้ายกลางอากาศขณะสร้างบ้านของคุณได้อีกด้วย หากวางพลาด คุณก็สามารถกดย้อนกลับได้ตลอดเวลา เมื่อวางวัตถุในบ้าน คุณสามารถปรับวัตถุอย่างละเอียด เพื่อให้วางได้ตรงตามตำแหน่งที่คุณต้องการอย่างแท้จริง หากต้องการลบแผนผังที่มีอยู่เพื่อสร้างแผนผังใหม่ คุณสามารถใช้ฟีเจอร์ลบทั้งหมดเพื่อล้างแผนผังบ้านของคุณในขณะนี้ และเริ่มสร้างอันใหม่ได้ อย่าลืมว่าหากติดค้างอยู่ระหว่างวัตถุ คุณสามารถใช้ฟีเจอร์ออกจากการติดเพื่อกลับสู่จุดเริ่มต้นได้ ต่อมาเมื่อบ้านถึงเลเวล 8 คุณจะสามารถเข้าถึงฟีเจอร์พิมพ์เขียว ในเวิร์กช็อปพิมพ์เขียว คุณสามารถเผยแพร่พิมพ์เขียวบ้านของตัวเอง เพื่อให้ผลงานของคุณส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นต่อไป นอกจากนี้คุณยังสามารถซื้อพิมพ์เขียวอย่างเป็นทางการ หรือพิมพ์เขียวที่ผู้เล่นอื่นสร้าง เพื่อสร้างตามสไตล์ของตัวเองได้ภายในการแตะเพียงครั้งเดียว คุณสามารถปรับแต่งแผนผัง ที่สร้างขึ้นจากพิมพ์เขียวที่คุณชื่นชอบได้อย่างอิสระ หากต้องการใช้พิมพ์เขียวสำหรับบ้านของคุณ คุณต้องซื้อวัตถุใดๆก็ตามที่คุณยังไม่มีก่อน จึงจะสามารถเผยแพร่บ้านได้ เมื่อบ้านถึงเลเวล 15 คุณจะสามารถเข้าถึงฟีเจอร์ก่อสร้างแบบหลายผู้เล่น เมื่ออยู่ในโหมดพิมพ์เขียว คุณสามารถเชิญผู้เล่นมาสร้างด้วยกันได้สูงสุด 4 คน ขณะเดียวกัน คุณยังสามารถสื่อสารโดยใช้แชทเสียงหรือแชทตัวอักษร เพื่อให้การก่อสร้างมีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น แต่อย่าลืมว่า หากคุณต้องการใช้พิมพ์เขียว เพื่อสร้างในโหมดก่อสร้างแบบหลายผู้เล่นสำหรับบ้านของคุณ คุณจะต้องซื้อวัตถุที่เพื่อนของคุณวาง เมื่อสร้างพิมพ์เขียวเสร็จ คุณสามารถเลือกบันทึกหรือใช้กับบ้านของคุณได้ แต่อย่าลืมว่าการใช้พิมพ์เขียว จะเป็นการบันทึกทับแผนผังก่อนหน้าของบ้าน และการดำเนินการนี้จะไม่สามารถย้อนกลับโดยใช้ฟีเจอร์ย้อนกลับได้ สุดท้ายยังมีเทคนิคการอัปเกรดบ้านบางอย่างที่ผู้เล่นทุกคนควรรู้ เลเวลบ้านของคุณจะเป็นตัวกำหนดจำนวนของโครงสร้างและวัตถุที่คุณสามารถวางในบ้าน คุณสามารถไปที่เลเวลบ้านหรือหน้าจัดการผู้ดูแลบ้านบริเวณมุมบนซ้าย เพื่อตรวจสอบความมั่งคั่งและเหรียญบ้านที่ใช้ในการอัปเกรดบ้านของคุณได้ หลังจากอัปเกรดบ้านคุณจะได้รับรางวัลรวมถึงสิทธิพิเศษมากมาย ปลดล็อกพื้นที่เพิ่มรวมถึงจำนวนวัตถุที่คุณสามารถวางได้ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน ในบ้านวัตถุแต่ละชิ้นจะมอบระดับความมั่งคั่งในจำนวนที่แตกต่างกัน ดังนั้นเมื่อก่อสร้างคุณสามารถวางวัตถุที่มอบความมั่งคั่งระดับสูง เพื่อให้ความมั่งคั่งถึงตามจำนวนที่กำหนดสำหรับเพิ่มเลเวลบ้านของคุณ ในการอัปเกรดบ้านเหรียญบ้านก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน คุณสามารถรับเหรียญบ้านจากต้นไม้บ้าน หรือเข้าร่วมแมตช์คลาสสิกแบบจัดอันดับ เพื่อซื้อวัตถุได้มากยิ่งขึ้น รวมถึงเพิ่มเลเวลบ้านได้เร็วยิ่งขึ้น เพื่อปลดล็อกสิทธิพิเศษสำหรับบ้านของคุณได้มากกว่าเดิม ไม่เพียงเท่านี้ คุณยังสามารถเข้าร่วมกิจกรรมจัดอันดับความมั่งคั่งของบ้าน รวมถึงรับรางวัลและเหรียญบ้านในจำนวนที่แตกต่างกัน เมื่อความมั่งคั่งถึงตามจำนวนที่กำหนด เมื่อกิจกรรมสิ้นสุดลง เราจะทำการส่งรางวัลอิงตามความมั่งคั่งสูงสุดที่คุณทำได้ อัปเกรดบ้านของคุณตอนนี้เลย นี่คือเทคนิคบางส่วนสำหรับการสร้างบ้าน แล้วจะรออะไรอยู่ ชวนเพื่อนของคุณมาสร้างด้วยกัน และสำรวจความเป็นไปได้อย่างไม่สิ้นสุดในบ้านกันเลย